อีชันนิวนะคุบ
อยู่กับผมเหมือนเดิมสเตตัสเหมือนเดิมนะครับ
เล่นRoVแบบตอนนี้มาลอง1-1 1-1แบบ1-1จริงๆเลยครับ
เดี๋ยวแกเจออติฉันแน่ฉันคือพระเจ้าเลยนะ ฉันคือก๊อตเธอเลยนะ
ไปเลย วิ่ง
เดี๋ยวแกจะได้รู้
วิ่ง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 
slow motion ทำไมหนูไม่ใส่ skill อะไรมาเลยล่ะ เอ๋ นาเมนาเมนะ
ฮ่าฮ่า
เห็นนะเห็นนะ
ฮ่า
เห็นนะเห็นนะ อุ้ยอุ้ยยะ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 ทำไมต้องตีพี่ตุ่นไม่ได้ ขี้โกงเกินไปแล้ว นะไม่นำนะนะตี
ปัง ปล่อยไปหนัก
อะไรนะ แกว่าอะไรใครนะ
โอเครู้แล้วว่าแต่พี่ตรงนี้
ฮ่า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 
ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย
พี่ต้องมาช่วยมันมันนั่นแหละตัวร้าย เจ้าตัวร้าย มาสิมาสิมาสิโอ๊ย เจ็บนะไฟ
ทำอะไรกันไม่ได้แล้ว
เป็นไงล่ะหรอกแต่ฉันไม่ได้หรอก ตามมาสิตามมาสิไม่ไม่ไม่ตามฉันไม่ได้ไม่ไม่ไม่
ดึง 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 โดดเข้าไป
วิ แกรู้เดี๋ยวแกรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว หนู
เป็นไงเป็นไง
บัง บัง
โอ้โหไม่โดนเลย บูบูบู ด้านตีมาแล้วอ๋อไอ้กระจอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย หนีเข้าทันน่ะ
ถูก
คิดว่าฉันจะหนีเข้าไม่ทันเลย
ปุ้ง
อะไรนะอะไรนะ <laughs> หลงกลฉันแล้วไหมล่ะ มีน้ำมีน้ำ แกไม่เห็นจะล็อก แกไม่เห็นจะล็อก แกนะ โอ้โห อันติมาเลยนะเนี่ย โอ้ย ปิ้ว ไม่
เฮ้ยหนูจะไปไหนล่ะ
ไม่ ไม่
เฮ้ยหนูจะไปไหนล่ะ
ไม่ ไม่ฉันจะไม่จะไม่ตายไม่มีมาตาย
เฮ้ยหนูจะไปไหนล่ะ
แกฆ่าฉันไม่ได้แล้วฮ่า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 
ตี ตี
โอ้โหนี่หนูก็ว่าแหละทำไมหนูสู้พี่ตุนไม่ได้
ตีตู
ไม่มีของเลยอ่ะ ดูพี่ตุนสิมีของตั้ง2
ฟู
ชิ้นเก็บนะฟลอย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวก็จีจีจีปีจีปูจี เจ็บนะ ปูปูปูซูปจับจับจับ มางางตาม งุยงุย เข้ามาสิ อย่าเข้ามานะ จ้า เผาผ่านหมดทุกอย่าง ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่เฮ้ย ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ แต่เรามันแอบซุ่มๆมองๆดำๆบุ้งบุ้ง
มอง
ดุ้งดุ้งมอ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 งดุ้งดุ้ง มันฆ่าไปตัวไม่ได้แล้วหนูก็ไม่ตาย ไม่มีใครยอมใครเลยนะแฮะ อย่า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  ไม่ฉันจะไม่ตายไม่มีวันตาย ไม่มีวันตาย <laughs> ไม่มีวันตาย อากิโกได้บทจากที่ยศ ไม่ ไม่ เข้ามาสิ เจ้า อุ๊ย นั่นเจ้า เจ้า ไม่ต้องมา please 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 please
ดูเลือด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 
ไปเลยจ้าไอ้หนู ตึงดึงดึงดึง ฮ่าฮ่า อย่าเมยำไม่ยังฮัตตีวันนวันวะนะเจ ยิงไปหนึ่ง ใครนั้นก็ทำอะไรฉันไม่ได้ฉันคือก๊อต ฉันคือก๊อตเตอร์ ฉันคือด็อกเตอร์ ตุ่ม ฮ่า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 เฮ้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  เก่งก็บันเดงบันเดงเก่งเก่ง อุ้ย นั่นใครนะจะไม่ตาย ไม่มีวันตายให้วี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  วี
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่มีวันตายไม่มีวันตาย
ไม่
ไม่มีวันตาย ไม่มีวันตายไม่มีวันตายฉันคือก๊อดฉันคือพระเจ้า ฉันต้องหาแล้วแหละนั่นไงนางมาแล้ว
ตูม
นั่นไงนางมาแล้วนั่นไงนางมาแล้ว นั่นไงนางมาแล้ว
บัม
ตามติดถึงตัวแน่นอนนะ แกต้องเจออันติพิสพิสพิสของฉัน ฮาเบล่าฮาโกสตาโกเลนตากูนิมุนิมุนนุมุนุมนุมนุน โอ้โหทำเป็นเนียนนะเธอ ทำไมป้อมไม่ตัวไม่ยิงอ่ะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะเจ้างั่ง เร็วอะไรแหละ
คิดนะ
หนูก็ใส่ผ้า
ดักไว้หมดมันมาตรงไหนได้ยิงถูก
โอ้เจ้า เดี๋ยวแกได้เจออันติสุดทรงพลังของฉัน ยิงไม่เข้าอีโง่ ยิงโง่ ปู เกาะของฉันนะโหดจะตายแกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์
แกไม่มีสิทธิ์ ที่จะทำ
อะไรนะ แกพูดว่าอะไรเหรอเจ้างั่ง เข้ามา
เข้าไปกูก็โง่เลย
ปุ๊บปะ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  ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกยี มันทำอะไรฉันไม่ได้ มาทำอะไรฉันไม่ได้
โอ้โหโดนแล้ว
มาทำอะไรฉันไม่ได้วะ
<laughs> มาทำอะไร
มาทำอะไรฉันไม่ได้
เราไม่ได้ฆ่ากันจริงๆเหรอ
มาทำอะไรฉันไม่ได้ มาทำอะไรฉันไม่ได้
โอเคมันไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนกันทุกคน
จริงเหรอไม่รู้เหรอ
เราไม่รู้ทุกคนเราไม่รู้ โอ้ เราไม่รู้ทุกคนเราไม่รู้
อุ๊ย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  ใครใครใครนะใครนะใครนะ
อืมอืมอืม
อุ๊บ
อืมอืม
อุ๊บอุ๊บ กับ
โอ้
เป็นไง อันตีลูกมาเนาะ
ขออภัยนะคำหยาบนะครับทุกคน
เป็นไงอันติหนูมาโคตรเท่ เจอหัวแล้วไปภาษาเขมร โดนหลอกแบะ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  ปีปีโอ๊ย ปีโดนกระบาแล้ว ปิ้ว ไม่
โอ้
มาดิยิงมาดิ ยิงมาดิอยู่ตรงเนี้ยเลยอ๋อ จิบเลย
มาสู้กันดีๆดีก้า
ไม่มาหรอกไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกแบแบแบ
แล้วก็ตัดไปตอนที่ผมแบบใกล้จะฆ่ามันเลยไป
ไป
มัน
ไอ้นี่สุดฉันก็ฆ่าแกได้
จะไปตัดตอนที่ผมเกิดเลยไปกุน
กระจัง กระจัง
ไอ้ยุ่งไอ้นุ่ง สู้แล้วตรงๆดิกากเลย
มันก็ยิงมาสิ
สู้แบบมายืนยิงกันลุงมัวๆเลยปะล่ะ
ยิงมาเด้
ไม่ใช่มายืนตียิงธรรมดาอย่างเงี้ย
เร็วยิงมา
มาเนี่ยยืนอย่างเงี้ยแล้วก็กดตีอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่างนั้นก็ตาย ปึ๊ะ พ่อครับ ครับ
ทำกูไปเยอะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ทำอะไรนะ
เนี่ยยืนล้อเลยอ่ะยืนล้อ
ยืนรอยืนรอ อย่าพี่ดุล ระวังตายนะจ๊ะ ไม่เดิน
มาแล้วเลือดน้อยๆอย่างนี้แหละไม่กลับบ้านด้วย
นัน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 
โอ้โหเลือดน้อยอย่างนี้ไม่กล้าออกมา
มันจะทำอะไรฉัน โอ๊ย เจ็บนะเฟ้ย ไม่มีใครทำอะไรฉันได้แล้วไม่มีใครเห็นฉันหรอก ไม่มีใครเห็นฉันหรอก ไม่มีใครเห็นฉันหรอก จู้ เข้ามาสิเข้ามาสิ
ออกมาดิ เร็วมันอัดมานานแล้วนะนี่มันนานเกินไป
ตุ้ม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 
แลกแลก อึ้ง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 
ปั๊ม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 
อึ้ง อึ้ง
เอ้ย ตายอีกแล้ว ตายวะ
ทุกคนผมลืมอัดผมฆ่ามันไปได้2 ตัวแล้วว้าว
ไอ้ขี้โกงเจ้าขี้โกงเจ้าแรงเกินไปของฉันยัง อุ้ย จ้าแม่นาไม่นะน่าขอขายอันนี้ก่อนนะ โอเคเอานี้มาก็ได้ นั่นใครน่ะ นั่นใครน่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นใครน่ะ ฮะ
โอ้โห
บายบาย
บาย
อุ้ยเฮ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 ้ย
ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อีกรอบเป็นยังไงไปอ่ะ
ตอนนี้ผมเกินไปกัน ไม่ โอ้ no
อีอี ตุ้มตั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 ้ม จะฆ่าแกจะฆ่าแกจะเจือนแกเฮ้ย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  แกรอฉันก่อนนะเจ้า เจ้าไม่นำนะฮะเจ
สู้เปล่า
ไม่เอาไม่ช่วยหรอก ชอบทานพี่ตุ่นอ่ะ อันนี้อันนี้อันนิดนึงนิดนึง โอ้ยฉันจะตายแล้วค่ะ อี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  ยิงเข้ามาดียิงเข้ามาดี
ไม่จริงก็ออกมาดิวะ
ยิงเข้ามาดิ
เร็ว
ยิงเข้ามาดิ
ไม่จริงก็ออกมาได้
ไม่เอามากดตายก็ตายปะ ลูซิเฟอร์
ยิงป้อมนะ เอาว้าวได้
เอาแดกเอาแดกโอ้ไม่ได้ว่าแดกนะ
ยิงยิง
ไม่
ทุกคนจบเกมแล้วงั้นสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
มีใครเห็นฉัน
บ๊ายบายเจอกัน